จัดไปเลยหนึ่งหัว เรียบร้อย เดี๋ยวข้างล่างมันยิงผมนั่นแหละ ช็อตไป อือหือ และวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นซีรีส์ X-Mas สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับหลังจากที่คลิปที่แล้วเนี่ยผมบอกให้คนดูเนี่ยเม้นกันนะครับว่าถ้าใครอยากดูเนี่ยเม้นกันเลยนะเม้นคำว่า X นำหน้าคือ X ตัวเดียวนะครับเม้นในใต้คลิปและคลิปนี้ผมก็จะมาเล่นซีรีส์นี้นะครับคือซีรีส์ X-Mas เนี่ยนะครับถ้าเอาจริงๆเนี่ยมันมีอยู่ X-Mas ปีไหนไม่รู้นะโดนแบนในการแข่งขันนะครับแบบว่าห้ามลงห้ามเอาไปเล่นอะไรเงี้ยเออรู้สึกว่าเอฟเฟกต์มันจะเยอะนะครับผมว่าจำไม่ได้แล้วว่าปีไหนเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะเอาเป็นทั้งกฎแข่งของสองพันสิบแปดแล้วก็สองพันยี่สิบเลยละกันนะครับเออ แต่มันก็มีการแข่งหลายรายการไง <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าซีรีส์ X-Mas ปีสองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยมันจะสวยขนาดไหนนะครับมันจะมีเอฟเฟกต์อะไรที่แบบว่าเฮ้ย มันแบบ เข้าขั้นโกงไหมอะไรอย่างงี้นะครับก็ต้องมาดูกันนะครับอ่าผมจะซื้อมาแล้วนะอ่าซื้อมาอย่างละพันนะครับเอาแค่อย่างละพันพอนะครับเดี๋ยวเราจะไปลุยกันนะครับเดี๋ยวอันดับแรกผมจะเล่น snipe ก่อนละกันนะครับอ่ะเดี๋ยวไปหาห้องลุยกันดีกว่าเอาละครับ ไหนลองลอง sniper หน่อยอันนี้ไปเปิดเอฟเฟกต์มาเต็มที่นะครับเปิดเอฟเฟกต์มาเต็มที่เลย นะจะได้เห็นแบบเอฟเฟกต์เต็มตากัน ว่าเวลาเรายิงโดนเขาเนี่ย มันเป็นยังไงมันขึ้นยังไงแต่ผมว่าใครที่ดูคลิปผมคลิปที่แล้วเนี่ย ที่ผมเล่นคิด คิดซีรีส์นี้ไปเนี่ย ก็คงจะเห็นแล้วล่ะว่ามันเป็นยังไงแต่ตอนเนี้ยเราหาก่อน อืม snipe ไม่กล้าบวกสักเท่าไหร่ผมอ่ะ นะเน้นยิงชัวร์ๆดีกว่า นี่ข้อดีของการเปิดเอฟเฟกต์รอยกระสุนมันก็ดีดีอยู่นะ เวลาคนยิงมามันจะเห็นเอฟเฟกต์รอยกระสุนที่ชัดเจนครับ แต่บางคนเนี่ยปิดไปก็ไม่ใช่หรอกบางคนก็ปิดไปแบบเพราะรำคาญบ้างแล้วก็ การปิดเอฟเฟกต์รอยกระสุนพวกนี้นะครับมันช่วยให้ บางทีเนี่ยคอมสเปคต่ำๆนะครับไม่ได้ว่านะ คอมสเปคต่ำๆเนี่ยมันทำให้เล่นลื่นขึ้นนะเออแต่ตอนนี้ snipe ยิงไม่โดนนะครับแต่ผมก็จะพยายามเล่นดีที่สุดสวัสดีค่ะพี่ตาน้องฟ้าน่ารักไหมคะ อ้าว ฟ้าไหนวะเนี่ย จะโกรธกันนะเนี่ยอย่าโกรธกันนะครับโอ้โหตายแล้ว จำไม่ได้ขออภัย แต่ลืมฟื้นสักนิดหนึ่งเดี๋ยวก็จำได้แหละ เรียบร้อย headshot headshot อุ้ยโอ้โห Barrett โอ้ Barrett อีกแล้ว อืม คุณจะมารอหลอยผมแบบนี้มันไม่ได้ รอตรงกลางอะไรมา ตัวพิบตัวพิบ โดนแล้วหนึ่งนัดเรียบร้อยครับนัดที่สองตายครับผม <laughs> เฮ้ย ไปไหนกันหมดวะ ยิงไม่โดนอีกแล้วโอ้ยน่าเบื่อ น่าเบื่อตัวเองมากเลยที่ยิงไม่ค่อยจะโดน อื้อหือยิงไม่โดน โอ้โหเรียบร้อยเอ้ยห้องนี้มันโนของเกียร์ไม่ใช่หรอ อ้าว อ้าวทะเลาะกับหัวห้องเองนะครับทะเลาะกับหัวทะเลาะกับหัวห้องเองนะฮะ ทะเลาะกับหัวห้องเองเลยนะผมไม่เกี่ยวนะเอ้ายังไง เฮ้ย แต่ถ้าหัวห้องเงียบไม่อะไรนี่ นี่ผมที่เคืองแล้วนะเว้ยเฮ้ยเสียงบาเลตจากไหนวะอ๋อ เรียบร้อยป้องเดี๋ยวจัด เฮ้ยเอ้ยเมื่อกี้มันเห็น เรียบร้อยตัวพิษ โอเคบาเลตล่วงนะฮะแต่อีกคนนึงไม่ไม่ล่วงอ่ะ น่ายืนซ้อนกันหน่อยนะเมื่อกี้แหมแจ่มเลยจริง ตัวกระพริบมาปะอ้าวเนี่ยตัวกระพริบ เงียบจัง โอ้ อะไรวะเนี่ย เดินนิดๆหน่อยกูก็ล่วงแล้วเนี่ยเฮ้ย เนี่ยเฮ้ยของเกียนได้เหรอ ถามเลยผมถามเลยของเกียนเล่นได้เหรอถ้าเล่นได้นี่ผมจัดเลยนะเนี่ยเขาเขาเล่นของเกียนใส่ผมนะโนเกียนนะครับก็ก็จะมีคนเล่นเกียนเว้ย อยากจะเกียนผมไง <laughs> ใช่ไหมล่ะพนม แต่ถ้านายขอโทษแค่นี้ก็จบแล้ว <laughs> พี่ตาได้เล่นแต่แล้วเฮ้ยรู้ได้ไงวะ <laughs> นี่ฉันละเบื่อจริงๆเลยเนี่ยนะพวกเธอเนี่ย เธอจะรู้ดีไปถึงไหนนะรู้ดีจริงๆเลย อ่ะอ้าว เอ ไหนวะ เรียบร้อยเรียบร้อยโดนปิดฉากโดนปิดฉากไปแล้วโดนปิดฉากไปแล้วโอ้โห เนี่ยเล่นกลเล่นกล เล่นกล ไปเลยหนึ่งหัว เรียบร้อย เอาตัวก่อนแล้วกัน อืม เฮ้ยยายาโอ้ย ยายานะ เฮ้ยขอเกียร์ขอเกียร์ไม่ได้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  เดี๋ยวข้างล่างมันยิงผมนั่นแหละ ช็อตไป อือหือเรียบร้อยหน้ากากเด้ง เอ้ยหน้ากากไม่เด้งว่ะหน้ากากยังไม่เด้งเลย ช็อตไป มาละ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 จะโดดใส่กูละจะใส่กูละ เออเรียบร้อยพีเจ็ด อืม หรือว่าหลังเข้า ถือระเบิดอย่างดีเลยกู ปั๊มยาปั๊มยาก่อนปั๊มยา ปั๊มยาก่อนเด้ออุ้ยระเบิดโอ้โห ตายแล้วเพื่อนช่วยผมด้วยโปรดทีมเรา ขอพลังให้กับข้าหน่อยเร็วกูจะบอลเกงกี่แล้ว อือหือ headshot ขึ้นมายันบ้าน โอ้โหขึ้นมายันบ้านล่าสุดฝั่งแดงขึ้นมายันบ้านเอาอีกแล้วเนี่ยขึ้นมายันบ้านเลยเนี่ย จริงๆพอเลย จบเลยเพื่อนกู เฮ้ยแกล้งกูปะเนี่ย เฮ้ย เอาเดี๋ยว เฮ้ย เรียบร้อย อืมเป็นแบบเมื่อกี้อีกแล้ว เราช้าเองแหละจริงๆแล้วนะครับไม่มีอะไรไปมากกว่านั้นครับ นะจริงๆมันไม่มีอะไรไปมากกว่านั้นเว้ย เฮ้ย โอ้โหไม่ไหว ไม่ไหว ผมโดน โดนข้างหลังยิงด้วยอ่ะทีมดีทีมดีบอกเลยทีมนู้นดีมาก เล่นกันดีป่ะจริงๆ แม่งซับกันดีมาก โอ้โหเรียบร้อย โอ้โหเรียบร้อย เล่นแก๊สจะด่าปะวะนี่อยากรู้วะ เรียบร้อยฟันผมด้วยดาบ Star Wars นะผมบอกได้คำเดียวว่าตานี้ผมโดนยำหนักมากอันนี้เรื่องจริงนะฮะตานี้ผมโดนยำหนักมากมันถึงจะไม่ติดลบก็ตามแต่แบบผมรู้สึกว่าผมเล่นแบบ ไม่ค่อยได้เต็มที่เท่าไหร่อ่ะ จริงๆเออโอ้จะวิ่งไปเหล่าปุ๊บ ทีมเขานี่อยู่กันข้างล่างพร้อมกันหมดแล้วอ่ะโอ้ผมพูดจริงขออนุญาตร้อง จริงๆขออนุญาตร้องเลย โดนเหล่าตลอดเลยโดนเหล่าโดนเหล่าทุกคลิปเลยบอกแล้วมีแต่คนอยากมีแต่คนอยากเหล่า TAPLAYGAME นะครับก็อยู่แล้วนะครับก็ใครๆก็อยากเหล่าผมนะครับไม่รู้ว่าเหตุผลอะไร นะ เนี่ยไล่เหลาหมดอะตอนเนี้ยจริงๆไม่ตายด้วยเกมครับแฟงเบสพังครับผมเคลมด่วนครับผม <laughs> ตายแล้วอะไรเนี่ย เรียบร้อยโอ้จบไปตานี้เล่นไม่ได้เลยนะ เออตานี้เล่นไม่ได้เลย <laughs> เฮ้ย พูดจริงตานี้เล่นไม่ได้เลยอะเล่นเล่นไม่ได้เลยฟันเขาไม่ได้แล้วก็โอ้โห ยิงเขาไม่ได้อีกนะเออ แต่ตานี้ผมคงไม่ได้เล่นโม่แล้วมั้งเนี่ยดูตรงๆแล้วแต่ไม่เป็นไรหรอกมั้งโม่ก็ ต่อให้ให้ได้เล่นก็คงยิงไม่โดนอ่ะ อืม มาไหน โอ้ยเอาวะเริ่มมาวะ อือหือ คมกิ๊บทีมเราคมกิ๊บเลย โอ้โหเรียบร้อย assist ไป ไปไหนดีบ้าไปไหนดีบ้า โอ้ยโอ้ย อือหือเดินทางเดียวกับเพื่อน assist ครับ เรียบร้อยครับ <laughs> ยิงไม่โดนว่ะอันนี้ผมก็คงเล่นไม่ได้แล้วจริงๆอ่ะแบบผมคงเล่นไม่ออกอ่ะตาเนี้ยพูดจริง ไม่ช็อตเต็มๆนะไม่เจ๋งจริงนี่อยู่ไม่ได้ ห้องนี้มันแน่มาก หน้ากากเด้ง โคตรเป็นบุญน่ะจริงๆหน้ากากเด้งโคตรเป็นบุญน่ะ โอ้โหเรียบร้อยยิงไม่โดน <laughs> ตายตายแล้วเล่นปืนอะไรดี เล่นปืนอะไรดีครับ เล่นมัวๆแล้วตอนเนี้ยจริง ตัวพริบ ตัวพริบตัวพริบ โหแล้วเลือกยิงใครไม่ยิงก็เลือกยิงผมด้วยนะ ว่าแต่ตานี้เกมเหมือนมันมันเร็วมากเลยนะ แป๊บเดียวหกสิบคิวแล้วครับล่าสุด ตึงตึงว่าห้องนี้ตึง <laughs> เออเรียบร้อยโหออกจากบ้านคือแตกออกจากบ้านคือตาย <laughs> บอกได้คำเดียวว่าคลิปนี้คุณจะได้เห็นการเล่นปืนกลที่แบบว่าแสนจะกากของผมจริงๆนะ จริงๆ ไม่จะเหลาจะเหลาเฮ้ยจะเหลาจะเหลาเฮ้ยโหนึกว่าจะเอา โอ้โถเอ้ยนึกว่าจะเอาสาเล่นมีดให้เนี่ยเออก็จะได้เหลาผมไงปัง ชอบป่ะวะ เรียบร้อยมึง โอ้โหอะไรวะเนี่ย เอ้ยนั่นแหละ มันเหลาผมแค่นี้คุณก็จบแล้วบอกแล้ว <laughs> บอกแล้วใครๆก็ชอบเหล่า TAPLAYGAME อยู่แล้วครับอยู่แล้วใครๆก็ชอบ แต่ผมไม่รู้นะที่เขาชอบเนี่ยเขาชอบเหล่ากันแบบไหนมันเป็นอะไรยังไง อุ้ยอุ้ยมีพิมพ์มีพิมพ์มีพิมพ์ ก้าวมีมาเหล่าฉันคนนี้อย่างนั้นแหละ <laughs> มีพิมพ์ว่ะมีพิมพ์ว่ะนี่เขาล้อเลียนผมวะเนี่ยโอ้ยลุยเว้ย อีกรอบห้องนี้เล่นของเกียนได้นะแต่ว่า ไปดูก่อนมีใครเล่นของเกียนเปล่า เขาก็ยิงเหมือนเดิมครับตอนแรกจะเล่นห้องเมื่อกี้แหละแต่ว่าเขาเล่นวางบอมนะผมจะเล่น deathmatch นะจะจบจะจบ death deathmatch คลิปนี้เราจะเล่น deathmatch รัวๆวางบอมผมก็เล่นไม่เก่งนะปืนกลนี่ผมก็เล่นไม่เก่งอยู่ดี ดูอย่างตาเมื่อกี้ได้เลยโหโดนยิงยับล่าสุดโดนยิงยับ โอ้โห Barrett Barrett ครับ เมื่อกี้เราเห็น Barrett แวบๆ เห็น Barrett แวบๆเฮ้ย มีเหรอ โอเค headshot โอเคโม่อันนี้มันแรงนะ ยิงเลือดร้อยสองนัดเลยป่าวะถึงป่ะ หรือมากกว่านั้นอันนี้ผมไม่รู้นะ หืมห้องนี้ของเกียนว่ะ รอหล่อยได้เลยอะจริงๆ โอ้แต่ตาเมื่อกี้นี่โหฝั่งแดงเขาดันมาดีมากเลยคือฝั่งแดงแบบ โหลงบ้านลง ลงฐานมานี่แต่ละคนนี่คือแบบโอ้โห เต็มเต็มเลยแบบเต็มฐานเราเลยอะแบบข้างล่างอะเต็มเลยอะอืม เฮ้ยขอเราได้เออ แต่ตานี้ฝั่งน้ำเงิน โหดครับ ก็เลยเล่นได้ พอฝั่งไหนโหดผมก็ผมก็จะพอเล่นได้อยู่พอสมควร นะหรือไม่ก็พอประมาณหนึ่งแต่ถ้าแต่ถ้าเล่น แต่ถ้าแบบฝั่งไหนแบบแบบฝั่งที่ผมเล่นแบบเฮ้ยเล่นกันไม่ค่อยได้เงี้ยเออแบบอารมณ์แบบว่าเออฝั่งแดงมันโหดกว่าอะไรเงี้ย นั่นแหละผมก็จะ เป็นไก่เป็นกระโปกเป็นอะไรไม่รู้แหละนะอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนั่นแหละ อ่อนมากนะล่าสุดอ่อนมากนะ เนี่ยเอาตัวโน้นหนึ่ง เอาตัวโน้นหนึ่ง แต่เป้าเอาตัวโน้นหนึ่งอ่ะเนี่ยนะเอาตัวโน้นหนึ่งครับปัง เห็นว่าตัวโนหนึ่งเนี่ยโอ้โหพอห้องนี้แบบเล่นคล่อง พอห้องนี้นะเล่นคล่อง ห้องเมื่อกี้เนี่ยไม่ได้เลย ยิงแบบนี้ยิงแบบเนี้ยไม่ได้เลย แต่เอาเอาเรื่องเหมือนกันนะทีมเราเนี่ย เงียบ ผมก็รอยิงในบ้านไปเรื่อยๆนะ โอเค headshot ครับ <laughs> โอ้เล่นแบบนี้หมั่นไส้แน่เฮ้ย อุ้ย headshot ให้มันจบจบไปครับตานี้ผมก็นะ คือ ที่เข้าห้องนี้มาเพราะจะเล่นโม่นั่นแหละ กลัวโม่แบบว่าไม่ได้เล่น ว่าเขาเห็นว่าเขาเห็นโอ้โชคดี ชิบหายกูเกือบตาย เกือบตาย เฮ้ย เกือบไม่รอดแล้วนะเมื่อกี้ <laughs> เฮ้ย เกือบไม่รอดแล้วล่าสุดเกือบไม่รอดแล้วค่ะ โอเคครับผมก็นะครับกับการเล่นซีรีส์ X บัตถ้าเกิดว่าเล่นไม่ดีอะไรก็ขอโทษด้วยละกันนะครับอาจจะยิงแบบไม่มันเฮ้ยแบบแม่งยิงไม่ค่อยดี ยิงไม่ค่อยโหดเลยคลิปนี้โหตายบ่อยจังวะอะไรอย่างงี้ก็ต้องขอโทษด้วยละกันนะครับก็ ไม่ได้เก่งอะไรอยู่แล้วนะทุกวันนี้เล่น PB มาก็ฝีมือก็กากลงกากลงทุกวันนะไม่ไม่ได้เก่งขึ้นแล้วนะกากลงนะครับก็ขอโทษด้วยละกันเนาะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง TAPLAYGAME นั่นเองนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณที่รับชมมากครับผม
I'm following the lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm